ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม omexgamer นั่นเองวู้ดึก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 วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Tower of Fun FUN Tower of Fun ความจริงอย่างหัวร้อนเลยนะครับแบบนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น Tower of Fun ผมเคยเล่นแล้ว แต่มันก็แก้ไขความแบบหัวร้อนของเราด้วยกัน มีจุด spawn ตอนที่เราตายนะคะผมมันจะ checkpoint ให้ สุดยอด เช่นปึ๊บจึ๊บโอ้อุฟมันแตกแล้วใช่ไหมเห็นไหม ถ้าถึง spawn ต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆและหมูหมูแล้วนะคะผม นะครับ ไม่ต้องมาทำใหม่เหมือนกับแบบว่า Tower of Hell อ่ะ อูจาถึงด่านบนสุดละ แล้วแตก อู้ เราก็จะมาที่นี่ใหม่ แต่ว่าถ้าเป็น Tower of Hell ไม่เราต้องมาเริ่มต้นต้องติดที่ด่านหนึ่งอีกงั้น ไม่เอาและไม่มีวันนะคะผม เมื่อกี้นี้มีผมเพิ่งเล่นไปมีคนได้ไปถึงสูงสุดแล้วนะ และได้ Robux นะ ใน Tower of Fun ไม่ใช่ใน Tower of Hell ใน Tower of Hell อุ้ย อุ้ย โอ้อะไร โอเค เราไม่เล่น Tower of Fun เราเล่น Tower Easy ดีกว่า นะ ผมไม่ค่อยเทพโรสแบบนี้สักเท่าไหร่ นะคะผมไม่ค่อยเทพทูเรื่อง obby นะคะผม แบบนี้ผมเคยขึ้นมาถึงสูงสุดต้อง 2-3 ครั้งแล้วล่ะนะ ก็ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่น obby นี่ map ฝึกแบบ obby ผมเลยนะ เห็นไหม ไอ้มันทดสอบสติปัญญาของคุณได้นะ Square Square งั้นเหรอ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งบาวิชูโอ้โห สำหรับคนที่ได้ชุดบอกซีโอ บอกซีโออวอร์ดนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะ ว่านี่เป็นชุดระดับ Epic ของ Roblox กนะครับผม รุ่น Limited Education นะครับผม ที่การศึกษาด้วยเหรอเนี่ย Education การศึกษา อ้าวเดี๋ยว ห้องสีขาวไปไหนแล้วเนี่ย งูมี 1,500 นะคะผมเขาบอกว่า ถ้าใช้โค้ดอะไรบางอย่างผมจำไม่ได้ก็จะได้เงิน ประมาณนี้แล้วผมก็จะ ซื้อไททันหัน ว้าว oh my god เอาเอฟเฟกต์ชิล เอาเด็กสันว่า โอ้ไม่นะนี้ต้องรีบเลยรีต้องรีบ ฟุบ ไม่เราแตกแน่ ฉันคือบทสุดเรารอด ทุกคน แค่35 วินาทีเอง มันไม่ถึงนะคะผม เล็ด แน่ตานี้ นะคะผม แค่ใช้วิธีเดิมมันก็จะป่านนี้เราคงไปถึงที่อื่นแล้วล่ะ ชึบแต่เราอย่ายอมแพ้นะครับผม เยี่ยม ชึบชึบ ชึบ เส้นชัย เฮ้ยลาวาถึงแม็กซิมัมแล้ว เย้ ราเวียนเดด3 2 1หมดอะไรอ่ะ Preparing round เตรียมตัวสำหรับลาว แบบนี้เราจะไม่โดน damage เหรอ อู้มีคนนึงเป็นโปร member ก็มา สุดยอด บอกว่าแบบนี้จะง่ายอยู่นะ peaceful ความสงบ สุข เดี๋ยวบอลอ๋อแบบนี้ไม่มีเลเซอร์เข้าใจแล้ว มันก็เลยแบบว่า peaceful หน่อย อ้าว คนหัวร้อนไม่แนะนำนะ ถ้าเป็น noob แบบจริงๆอ่ะ ผมเป็น noob ไง ก็แบบว่า โอ้โห คน leave เกม ต่อหน้า ต่อตา ทางนี้แล้วกัน Track ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ อย่าเสี่ยงครับ อันไหนที่มันดูแบบว่าเสี่ยงๆ อย่าทำนะครับ ในเวลาที่ใกล้จะหมด วุบวุบ เห็นมัน massive update นะ อันนี้ map ฝึก obby นะคะผมของผมเลย Easy อะแต่ตายไปหลายรอบเลย เย้เลเวล2แล้วตืด มี power UPS ด้วยนะ Speed Roblox ไม่มี มีคนซื้อ rare ไปผมไม่ซื้อผมจะเอา common Yellow ฮาลาวไม่ ลองดูสิ ในนี้เราสามารถซื้ออะไรบ้าง Immortal Hello ผมมี God Create Effect เราเนี่ย wording for Intermission แล้ว กรูกรู preparing the round หมดไปเนี่ย peaceful ผมชอบแบบนี้มากกว่า Tower of Hell อีก อ้าวบีบีบี เขาบอกว่าไม่โดน damage นะครับผม คือแบบนี้ไม่มีเลเซอร์ แต่เราก็มีโอกาสตกลงไปตายนะครับผม ถ้าเดินไม่ระวัง ตรงที่ผมไม่ค่อยชอบเลย เลเซอร์ น่าจะเป็นบีมมากกว่าปูเคแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนนายนูบจังเลยอ่ะนายขึ้นไปสิ นายหาใครกันล่ะเอ้ยหนูปลู เห็นไหมสมน้ำหน้า โอ้ยไอ้กินนี้อะไรน่ะไม่รู้อ่ะ Secret ชุบชุบ โช โช โชโชชีชีปั๊บปี้ยปีปั๊บปะยา โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายปึก